สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายมดพาดู channal วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของอาชีพนะ อาชีพคนเราเนี่ยนะคะเมื่อเกิดเป็นคนแล้วเนี่ยควรจะมีอาชีพ อาชีพมันคือศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ นะก็หลากหลายแล้วแต่ใครจะเลือกที่มีอาชีพอะไรนะคะส่วนยายมดนั้นเนี่ยก็รักในเรื่องของตัวเลขนะคะตัวเลขเนี่ยมีอิทธิพลนะคะเรามีชีวิตอยู่ทุกวันนี้มันรายล้อมไปด้วยตัวเลข ตื่นเช้าขึ้นมาก็ถือโทรศัพท์ โทรศัพท์เนี่ยจะสื่อสารด้วยก็ต้องมีเรื่องของตัวเลขนะคะแล้วอะไรอ่ะหยิบเงินก็ตัวเลข บัตรประชาชนก็ตัวเลข ตัวเลขรายล้อม กับชีวิตประจำวันของเราอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของหมอดูเนี่ยนะคะ ยายมดเนี่ยก็มีใจรักแล้วก็ศึกษามาเนี่ย เขาเรียกว่าสิบกว่าปีแล้ว แล้วก็ยายมดก็เป็นจิตอาสานะคะถ่ายทอดให้กับผู้พิการ ก็เป็นเวลาเนี่ย ก็ใกล้น่าจะใกล้สิบปีแล้วนะคะจิตอาสาของยายมดกับผู้พิการเนี่ยยายมดสอนให้ฟรีนะคะตำราฟรีทำงานคนเดียวนะคะ ไม่มีใครเป็นผู้ช่วยนะคะทำงานคนเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของตัวเลขเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านได้ทิ้งศาสตร์นะคะให้พวกเราเนี่ยได้มาศึกษาต่อเนี่ยคำของท่านที่สอนเอาไว้นะคะโหราศาสตร์เป็นวิชาปราณีตศิลป์ จะสุกเอาเผากินนั้นอย่าหมาย รู้แต่ศาสตร์หากขาดศิลป์ก็สิ้นลาย การทำนายจะแม่นยำต้องชำนาญ เห็นไหมคะเพราะรู้แต่ศาสตร์หากขาดศิลป์ศาสตร์ก็คือศาสตร์เนี่ยนะคะศาสตร์หมอดูศาสตร์เจ็ดตัวเก้าฐานโหราศาสตร์ไทยจักรราศีอะไรก็แล้วแต่รู้แต่ศาสตร์หากขาดศิลป์ศิลป์คือศิลปะออกคำพยากรณ์ยังไงเขาเรียกว่าภาษาสวยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาชีพหมอดูเนี่ยมันก็คือ เหมือนกับเป็นจิตเป็นนักจิตวิทยา ให้คำปรึกษาสำหรับคนที่มีความทุกข์ นะคะเดินเข้ามาหาเราเพราะฉะนั้นการที่เราจะเป็นที่ปรึกษาของคนทั่วไปเนี่ยเราก็ควรจะต้องมีความรู้ให้รู้จริงรู้ลึกนะโดยการอะไรคะศึกษาค้นคว้า จนเกิดความชำนาญ ถึงจะเรียกว่าอาชีพ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีอาชีพเนี่ยเราเหนือกว่าคนอื่นแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะอาชีพเนี่ยเรามีสามความสามารถพิเศษเฉพาะตัวเนี่ย พอเรามีอาชีพปุ๊บมันคือมันคืองานมันคือเงิน แล้วก็สวอย่างเราทุกวันนี้มันเป็นสังคมผู้สูงอายุ ทำยังไงที่เรามีอาชีพโดยที่เราไม่ต้องพึ่งพาไม่ยืมจมูกคนอื่นหายใจทำงานคนเดียวได้สามารถสร้างเม็ดเงินให้กับตัวเราเองได้ไว้ดูแลตัวเราหรือครอบครัวหรือแบ่งปันกับสังคมนะคะก็ยายมดก็รักมากสำหรับศาสตร์เรื่องของเจ็ดตัวเก้าฐานนะคะนะคะค่ะ เพื่อนๆนะท่านใดที่สนใจ ก็ยายมดก็แนะนำนะคะจะไปเรียนเป็นไพ่ยิปซีจะไปเรียนดูลายมือจะไปเรียนดูฮวงจุ้ยโง่เฮง ยายมดก็ขอแนะนำว่ามันสามารถสร้างรายได้ได้ดีเลยค่ะเพื่อนๆนะคะอย่ามองข้ามศาสตร์นี้นะคะค่ะอันนี้ก็เกริ่นหัวข้อมาเราก็มาเข้าเรื่องเลยค่ะนะคะวันนี้ ครูมดนะคะก็จะพานักเรียนมาเรียนนะคะต่อยอดจากเมื่อวานนี้นะคะเมื่อเราตั้งเจ็ดตัวเก้าฐานแล้วเนี่ยนะคะที่ครูมดพูดตลอดเวลาว่าอันเนี้ยฐานฐานมาจากอะไรคะมาจากวันเดือนปีสามแถวบนเอามามาบวกเป็นผลลัพธ์ทีนี้ผลลัพธ์ที่สี่เนี่ยเขามีความหมายและสำคัญนะคะดูนะคะฐานบวกเนี่ยก็จะมีฐานบวกระดับสูงฐานบวกระดับกลางฐานบวกระดับต่ำเห็นไหมคะนะคะเพราะฉะนั้นฐานบวกระดับสูงเห็นไหมฮะ ฐานพระเกศก็คือเลขเก้า นะคะในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะนักบวชนะชาวต่างชาตินะคะนี่ความหมายของพระเกศนะคะ แล้วก็ต่อมาก็คือฐานราชาโชคก็คือเลขหนึ่ง สองตัวสิบเอ็ดเนี่ยเราเรียกว่าราชาโชคราชาโชคมันบอกได้แล้วได้อีกนะคะต่อมาค่ะฐานมหาอุดก็คือเลขสิบสามนะคะต่อมาฐานจักรพรรดิก็คือเลขสิบสี่ ฐานโสรสมงคลก็คือเลขสิบหกฐานมหาจักรพรรดิก็คือเลขสิบแปดเห็นไหมเพราะฉะนั้นอันเนี้ยอยู่ในระดับที่ฐานที่ดีเราก็มาดูสิคะ ในแถวที่สี่เนี่ยพื้นดวงเจ้าชะตาเนี่ยมีฐานไหนที่รองรับดีบ้างเลขสิบหกอ่า ฐานรองรับที่ดีแล้วเห็นไหมคะนี่เห็นนะคะก็ถือว่ามีฐานรองรับที่ดีทีนี้พอฐานรองรับที่ดีเนี่ยเราก็จะต้องดูดาวในแถวที่สามกับแถวที่สี่เนี่ยก็เลขเลขศุกร์เนี่ยเลขหกเนี่ยนะคะคู่กันเราก็ต้องไปอ่านตามภพนะคะ เพราะฉะนั้น ภพเป็นเรื่องเล่า ดาวเป็นตัวขยาย ฐานเป็นตัวสรุปเห็นไหมคะนักเรียน ภพเนี่ยเรื่องเล่าภพเนี่ยบอกอัตตะตนุคือตัวตนของเรากระดุมพระคือการเงินกัมมะคือการงานนะคะทาสีทาสาคือคนนอกทาสีคือคนในปัตตนิคือหุ้นส่วนและคู่ครองหรือคู่สัญญาเห็นไหมฮะนี่คือภพภพเป็นตัวเล่าดาวเมื่อเอาดาวไปใส่ภพดาวจะเป็นตัวขยายฐาน จะเป็นตัวสรุป สรุปว่าฐานดีไหมพระเคราะห์คู่เนี่ยเป็นคู่ศัตรูคู่ธาตุคู่สมพลคู่กำลังหรือไม่นะคะอันเนี้ยเดี๋ยวครูมดก็จะสอนในครั้งต่อไปในเรื่องของการออกคำพยากรณ์เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มาดูนะคะเรื่องของฐานเมื่อเรารู้แล้วเจ้ ชะตาเนี่ยเห็นไหมมีฐานดีฐานสิบหกเขาเรียกว่าโสรสมงคลอยู่ในแถวที่สี่มาดูฐานระดับกลางค่ะนะฮะฐานระดับกลางเนี่ยนะฮะฐานระดับกลางยี่สิบเอ็ดเห็นไหมฮะดาวพระศุกร์นี่คือกำลังของดาวศุกร์นะฮะแล้วก็ฐานดาวพฤหัสก็คือสิบเก้าคือกำลังของดาวพฤหัส นะฮะ ฐานกำลังของพระพุธก็คือสิบเจ็ดนี่กำลังพระพุธคือเลขสี่นะฮะเดี๋ยวครูมดใส่เลยนะคะฐานกำลังพระศุกร์ก็คือเลขอะไรคะเลขหกเห็นไหมคะอืมเลขหกคืออะไรกำลังของเขาคือศุกร์เนี่ยดาวศุกร์เนี่ยคือกำลังของเขาถูกสร้างมาด้วยวัวยี่สิบหกตัวนะฮะดะกำลังอ่าฐานกำลังพฤหัสสิบเก้าเนี่ยคือ กำลังของพฤหัสนะฮะก็เลขห้า อ่า ฐานกำลังของพระพุธสิบเจ็ดนี่ก็คือเลขสี่นะฮะ เลขห้าถูกสร้างมาด้วยพระฤาษีสิบเก้าตนนะฮะดาวพระพุธถูกสร้างมาด้วยช้างสิบเจ็ดเชือก กำลังของดาวพระจันทร์ก็คือถ้าด้วยดาวจันทร์ก็คือเลขสอง ทางสร้างด้วยอะไรคะ นาลูกเทวดาสร้างด้วยนางฟ้าสิบห้าตนนะคะฐานพระราหูพระราหูนี่ค่ะเลขสิบสองนะคะฐานกำลังของพระเสาร์พระเสาร์ก็คือเลขเจ็ดนะคะอืมฐานกำลังของพระอังคารก็คือเลขสามนะคะ ฐานกำลังของพระอาทิตย์เลขหกไม่ต้องมีกำลังก็คือตัวของเขาเองเลยนะคะแล้วก็ยี่สิบเนี่ยนะคะฐานของกำลังเสานะคะกำลังสองตัวก็เท่ากับฐานเสาแล้วค่ะคุณอ่านักเรียนนะคะค่ะเพราะนั้นเวลาที่เจอแถวที่สี่เห็นไหมคะเจอสิบต้องใส่อะไรคะ ค่ะดูบนกระดานนี้เลยค่ะเจอสิบใส่เจ็ดค่ะ อ่าเพราะเจ็ดเนี่ยสิบเนี่ยเห็นไหมกำลังของเขากำลังของพระเสาร์ก็คือเจ็ดนะพระเสาร์ถูกสร้างมาด้วยอะไรคะถูกสร้างมาด้วยเสือสิบตัวนะคะเพราะนั้นเจอแถวที่สี่เจอสิบก็ต้องใส่เจ็ดเจอสิบเก้าก็ต้องใส่ห้าเจอสิบห้าก็ต้องใส่จันทร์เพราะเวลาเราอ่านเนี่ยเราอ่านจันทร์เนี่ยสมมุติจันทร์เนี่ยเห็นไหมมัชฌิมาปัตตนิทาสา นะคะเราต้องมาอ่านพยายักษ์ด้วยนะเพราะจันทร์เนี่ยงั้นฉะนั้นจันทร์อยู่แถวสามแถวแถวที่สี่เข้ามาซ่อนอยู่ไส้ในด้วยนะคะเอาละค่ะต่อมาก็เป็นฐานระดับต่ำนะคะฐานต่ำก็มีอะไรพระเสาร์เล็กพระฤหัสเล็กพระพุธเล็กพระอังคารเล็กนะคะดูซิว่าเขามีพระเสาร์เล็กไหมนี่ไงฮะพระเสาร์เล็กพระพุธเล็กเห็นไหมฮะที่เขามีอยู่ในฐานนะฮะทีนี้เขาเรียกว่าฐานไม่ดีฐานต่ำพอฐานไม่ดีปุ๊บเนี่ยมันสมมุติเลขสี่เนี่ยนะคะเนี่ยค่ะขึ้นไปอยู่ฐานเนี่ยเขาจะเรียกว่าพระเคราะห์คู่คือแถวที่สามและแถวที่สี่พุธเนี่ยอยู่กับจันทร์เห็นไหมคู่นี้มันมีข้อยกเว้นเพราะมันเป็นคู่อะไรคะคู่มิตรเห็นไหมคะส่วนมาดูค่ะฐานเสามาคู่กับอังคารเมื่อไหร่เนี่ยมันเป็นคู่ศัตรูทันทีคู่ศัตรูคือการทำลายล้างนะคะดาวที่ไม่ถูกกันเป็นอริต่อกันนะคะค่ะเนี่ยเพราะฉะนั้นฐานที่สี่สำคัญไหมสำคัญค่ะนะคะนักเรียนจะต้องจำให้ได้ทั้งหมดในกฎเกณฑ์ของเจ็ดตัวเก้าฐานนะคะเพราะฉะนั้นการที่จะเป็นนักพยากรณ์ที่บอกแล้วรู้แต่ศาสตร์หากขาดศิลป์ก็สิ้นลายการทำนายจะแม่นยำต้องชำนาญ การไม่ชำนาญนั้นคือทำบ่อยๆทำประจำทำต่อเนื่องเมื่อเกิดการชำนาญแล้วเมื่อไหร่เนี่ย เราสามารถสร้างเป็นอาชีพได้เลยนะคะ นะก็คลิปนี้ครูมดก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะค่ะ แล้วก็ยังไงนักเรียนก็ต้องไปเปิดตำราอ่านนะคะหนังสือของครูมดที่ครูมดได้จัดทำเรียบเรียงไว้นะคะก็ต้องอ่านในหนังสือของครูมดค่ะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ